อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ซานโชและฟานเดเบกบทเรียนราคาแพงของแมนยู จนถึงตอนนี้เรียกได้ว่ามันเป็นตลาดหน้าหนาวที่ย่ำแย่สำหรับปีศาจแดงยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแท้จริง แต่ในทางกลับกันมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผู้ถือหุ้นรายใหม่อย่างเซอร์จิมแรดคลิฟคิดถึงสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงในทัพปีศาจแดง เศรษฐีชาวอังกฤษและประธานกลุ่มเอเนออสยังไม่ได้เริ่มรับผิดชอบการดำเนินงานด้านฟุตบอลของแมนยูหลังประสบความสำเร็จในการถือหุ้น 25% และแรดคลิฟได้เห็นนักเตะ2รายที่มีค่าตัวรวมกันเกิน100ล้านปอนด์ถูกปล่อยจากโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัว ดอนนี่ ฟานเดเบกย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2020 ค่าตัว 40 ล้านปอนด์ ส่วนเจดอน ซานโชปีกชาวอังกฤษย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ในปี 2021 ทั้งสองรายถูกปล่อยให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและดอร์ทมุนด์ยืมใช้งาน หากมองย้อนกลับไปฟานเดเบกและซานโชดูเหมือนจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของแมนยูณเวลานั้น แต่สุดท้ายพวกเขาทั้งคู่กลับกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวและไม่น่าจะมีอนาคตกับปีศาจแดงอีกต่อไป ขณะเดียวกันแกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวาปีศาจแดงที่ลงเล่นกับทีมมานาน 20 ปีนั้นยอมรับว่าเริ่มสงสัยกับปัญหาโครงสร้างที่เกิดขึ้นภายในสโมสรและรู้สึกผิดที่เคยออกมาแนะนำให้บรรดาผู้เล่นหลายๆคนย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดง ผมได้พูดคุยกับนักเตะหลายคนก่อนพวกเขาจะมาที่นี่และบอกว่าพวกคุณจะไม่มีวันเสียใจนี่เป็นสโมสรฟุตบอลมหัศจรรย์แต่เมื่อมองย้อนกลับไปนั่นเป็นคำแนะนำที่แย่มาก ผู้เล่นคนอื่นที่เลือกสโมสรอื่นประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณนึกถึงจูด เบลลิงแฮมเขาทำได้ดีมากที่เลือกดอร์ทมุนด์และตอนนี้คือหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเลือกมาที่แมนยูผมมองไม่ออกเลยบางทีเขาอาจจะประสบความสำเร็จแต่ผมไม่แน่ใจนักเพราะปัญหาในสโมสร แต่บรรดา10การเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดของปีศาจแดงนั้นมีคนเดียวที่ดูเหมือนจะคุ้มค่าคือบรูโน่ เฟอร์นันด์ส่วนคนอื่นอย่างราสมุส ฮอยลุนด์ เมสัน เมาท์และคาซิเมโร่ยังต้องพิสูจน์ตัวเอง ขณะที่ป็อกบา อันโตนี่ แม็กควาย ซานโช ลูกากู อังเคิล เดมาเรียล้วนแต่เป็นความล้มเหลว ขณะเดียวกันเมื่อถูกถามถึงสิ่งที่ผิดพลาดของฟานเดเบกและซานโชนั้นเทนฮากกล่าวว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะซึ่งไม่สามารถรับมือกับความกดดันแบบมหาศาลในการสวมเสื้อปีศาจแดง ผู้ถือหุ้นรายใหม่ของแมนยูมีหลายสิ่งที่ต้องแก้ไขและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยกับการทำนโยบายและเปลี่ยนนโยบายทำธุรกิจของทีมซึ่งหากฟานเดเบกและซานโชทำผลงานได้ดีในครึ่งหลังของซีซั่น แรดคลิฟต้องรีบหาคำตอบแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่